ไอ้พวกแก๊งโอรสไอ้หน้าเหี้ย พวกมึงแม่งคิดว่าพวกมึงเป็นเทวดาไงวะ แหมประกาศศักดาจังไอ้เหี้ย คิดว่าคนอื่นเขากลัวพวกมึงอะ เก่งนะกับพวกมึงอะ ไอ้สัสตัวตัวกล้าเปล่า พวกหมาหมู่พวกมึงอะ มึงสักเต็มตัวมึงคิดว่าคนจะกลัวมึงเหรอ บางคนเขาไม่ขยะแขยงไม่อยากยุ่งก็มีไอ้เหี้ยเก่งนักไอ้สัส คนเขาเก่งจริงอะเขาไม่คุยหรอก เว้ย กูอยากเจอพวกมึงเหมือนกันแหละ ขอตัวตัวนะอย่าหมาหมู่ กูสู้ไม่ได้ถ้าตัวตัวพอไหว ไอ้ตีไอ้ตีโอรสไอ้หน้าเหี้ย แม่งคิดมึงคิดว่ามึงเก่งไอ้ตี เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้รู้เหี้ยแล้วมึงไอ้สัส เก่งคนเดียวไงมึงอะ ไอ้เหี้ย บ้านเมืองมีกฎหมายพวกมึงอะไม่รอดหรอก ทำไปเถอะ เจ๋งนะพวกมึงอะ ค้ายา ยิงคนโน้นทีคนนี้ทีไอ้สัตว์ ลูกผู้ชายตัวจริงอะ ไม่ใช้หรอกปืนอะ ใช้กำปั้น พวกมึงอะ หน้าเหี้ย หน้าตัวเมีย มีเรื่องอะ ใช้ปืนอย่างเดียวสัตว์ อยากเจออยากตัวตัว ไอ้พวกเหี้ยขยะสังคมแก๊งหัวควย อยากเจอชิบหายเลยสัตว์ ไอ้แอลอีกตัว เบอร์หนึ่งฝั่งธนที่หนึ่งฝั่งธน ไอ้สัตว์ใครแต่งตั้งให้มึงวะไอ้เหี้ย ใครบอกมึงเป็นเบอร์หนึ่งไอ้สัตว์มึงมีมือมีตีนคนเดียวไง เหี้ยเก่งจังไอ้เวย ไอ้สองตัวเนี่ย ไอ้แอลไอ้ตี กูอยากเจอพวกมึงอะ ทีละคนอะ ได้เปล่า ถ้าเห็นคลิปกูอะติดต่อกลับด้วยกูก็ฝั่งธนเหมือนกัน กูเป็นทหารอยู่กรมสารวัตรทหารเนี่ย ใกล้ใกล้ ใกล้กัน ติดต่อกูมาได้สัตว์ อยากเจอ ไอ้พวกหน้าเหี้ยทั้งหลายขยะสังคม แก๊งหัวควย ไม่ได้ทำเหี้ยอะไรพวกมึงเนี่ย วันๆไอ้เหี้ย ทำประเทศชาติเสียหาย ไอ้พวกชิงหมาเกิดเศษเดนมนุษย์เหี้ยทั้งนั้นแหละพวกมึงสัตว์